นี่ทีมงานครับ ดูครับ
สามช่าครับ สามช่า สามช่า สามช่า
โอ้
ตัวนี้แสบจริงอ่ะ ห้องน้ำครับ ข้างหลังบ้านเลยพี่
เดินเดิน ระวังรองเท้าเปียกนะ รองเท้าเปียก
โอ้ย ไม่นี่แสบจังเลยอ่ะ
สุดยอดเลยครับ ใช้กี่ปากอะ
สองปากกันนะบนหัวน่ะ
แค่นั้นนะ อย่างแสบ ช่างลาย นี่เรามาดูระบบเครื่องเสียงช่างบอลครับ ช่างบอลมีอะไรบ้างครับในรถ
เนี่ยไม่เยอะพี่ 15 นิ้วคู่
อันนี้เราเดินยังไงเนี่ย ตัวนี้
ตัวนี้เหรอตัวนี้
เห็น ผมเห็นลูกเล่นแกเยอะมากเลยอ่ะ
แล้วได้ไหนอันนี้สาย 12 คอเป็นสายสัญญาณ ก็เหมือนสายลายอ่ะ สายลายเครื่องเสียง เครื่องเสียงกลางแจ้ง
กี่เส้น 12
12 แล้วก็มาแยก
แล้วก็มาแยกอีก
ใช่ แล้วมาแยกต่อ ก็จะเป็นแยกแบบกลางปีตัวนี้ กลางกลางแหลม ตัวนี้ mid low บวกเบส แล้วก็ตัวนี้จะเป็นแหลมคุมแหลมอย่างเดียวเลย
แล้วนี่ปุ่มอะไรอะ
ไฟครับ ไฟ ไฟ
อ๋อ อันนี้คือปิด
ใช่
อ๋อ มีไฟ มีลูกเล่นอีก ตัวนี้อ่ะ
ตัวนี้เอาไว้คุมไอ้ตัววิทยุข้างหลัง
อ๋อ ตัวนี้มีไฟ
แยกสวิตช์
แล้วไฟเราเอามาจากไหน
วิ่งมาจากรถเลยครับ โดยตรงเลย พลังอยู่ข้างในนี่
อ๋อ
มันมาแยกต่ออยู่ข้างใน
สายแจ็คออกจากสัญญาณเข้าปรี โอ้โห นี่ทำเอง
ใช่ครับ
แล้วเราไปดูข้างในครับ ใช้ power กี่ตัวครับตัวนี้
power เหรอ ประมาณหกเจ็ดตัวได้
หก
แยก บวก แยกหมดทุกอย่างครับ
6 บวก 7 เป็นเท่าไหร่
จะมี mid low 12 นิ้ว
12 นิ้ว
ใต้ท้องสี่ดอก แล้วก็ปาก driver อีกคู่หนึ่ง
สี่ดอกครับ ปาก driver
ใช่
แล้วก็
อันนี้ driver แหลมแม่เหล็กนีโอ ตัวนี้แหลม NTS
โอ้โห
เสียงกลางตัวนี้สั่งประกอบคู่ละ 2,500
คู่ละ 2,500
ใช่
กี่นิ้วตัวนี้
อันนี้ เอ้ย 8 นิ้ว
8 นิ้ว
ใช่ 8 นิ้วหมดเลย
8 นิ้ว
อันนี้แหลม P Audio
เสียงออกดีนะ ของ P
แล้วก็ 15 นิ้ว
15 นิ้วสองดอก ยิงลงล่างลงพื้น
แล้วก็นี่คุมพลัง
อ้าว และนี่อะไร
อันนี้ไม่ฟังในรถครับ
อ๋อนี่คือเราฟังในรถอีกต่างหาก
ใช่ชุดในรถ
แต่ตอนเปิดโชว์เปิดอะไรเราไม่ได้เปิด
ไม่ในรถไม่เปิดเลยเปิดแต่ข้างหลังอย่างเดียวเลย อันนี้ก็จะมี
อันนี้อะไร
Maxwell ครับ Maxwell สองลูก
คือ
Maxwell คือเหมือนคล้ายๆแบตเตอรี่เราลูกหนึ่งเนี่ยแหละคือตัวดึงเก็บไฟ ก็จะแยก ตัวนู้นเอามาไว้เลี้ยงตัวนี้คือตัวนี้ขับ sub 15 นิ้วคู่หนึ่ง
ไหน
นี่ตัวนี้ มูเวฟ
แค่นี้นะขับซับ
ใช่ครับ 5,500 บาท
สาระ
จริงครับ ตัวเดียว
ขับซับไอ้
15 นิ้ว
15 นิ้วนี่นะ
ใช่ตัวเดียวเนี่ยเล็กๆเนี่ย เป็นแอมดิจิตอล
โอ้โหเหลือๆเลยครับ แล้วตัวนี้ล่ะ 4,000 นี่ล่ะ
ตัวนี้ขับ sub ในรถ ตอนนั้นที่ว่ามันมีของติดอยู่คือใส่ตัวนี้ไว้
ทำไมมันใหญ่แท้ล่ะ
นั่นแหละอันนี้คือมันเป็นหม้อแปลงไง
โอ
หม้อแปลงมันจะใหญ่กว่า
้
แต่อันนี้เป็นแอมดิจิตอลมันเลย
อันนี้เสียงอะไร
อันนี้ขับเสียงกลางข้างบนบนตู้ เสียงกลางกับแหลมส่วนตัวนี้อันนี้ขับกลางแหลมในรถ อันนี้กลางแหลมในรถแค่คู่เดียว แล้วส่วน mid low ก็อยู่ใต้เบาะมี mid low อีก
อืม
แต่กระจังหน้า ไม่ได้เก็บเลยตัวนี้ขับกระจังหน้าใช่ ตัวนี้ขับกระจังหน้าตัวนี้ขับแหลมใต้ท้องกับข้างบนแล้วก็จะมีฝั่งนู้นอีกตัวหนึ่งขับ
โอ้โห โอ้โห
mid low 4 ดอก
อันนี้ทำเองหรือว่า
ก็ให้ร้านพี่ทำด้วยทำเองด้วยส่วนมากเดินระบบจะเดินเอง
แล้วตัวนี้มันลิงก์กี่ ยังไง
ก็อันนี้วิ่งไปนู่นจะมีปลั๊ก
เดี๋ยว
เสียบปลั๊ก
เราไปดูกันครับ ว่ารถฟอร์ดคันนี้จะมีอะไรกันบ้าง
จะเป็นปลั๊กเสียบนี่ทำปลั๊กไว้เสียบเลย
โอ้
เวลานั้นเราก็แค่เสียบปลั๊กเปิดสวิตช์ หมดเลยแยกสวิตช์ power 3-4 ตัวแยกหมดเลย
อันนี้คือปลั๊กรวมหมดเลย
ใช่ คือปลั๊กที่เราต่อ
เราสามารถดึงออกได้มันเป็นสายสัญญาณเหรอ
ใช่ครับ ตัวปลั๊กตัวนี้ปลั๊ก16 คอแต่เราใช้แค่12ซื้อมาเผื่อไว้เผื่อวันข้างหน้า
ล็อกได้ด้วยนี่เห็นไหม
ใช่
ล็อกได้ด้วยอันนี้ก็สวิตช์
ใช่ครับอันนี้สวิตช์ power
เอาแล้วตัวนี้ล่ะ
ไฟ ไอตัวนี้Formula X เอาไว้ฟังในรถตัวนี้ยังว่างอยู่
อ๋อ แล้วตัวเมื่อกี้เราได้ใส่ในรถด้วยไหมเวลาเราเปิด
ไม่เกี่ยวเลยในรถไม่มีเลย
เอา เวลาเราเปิดเราก็เปิดอยู่นี่
ใช่
แล้วเราสลับยังไงอ่ะ
ไม่ถ้าเกิดว่าเราฟังในรถเราก็แค่เราเปิดเฉพาะชุดในรถเราของเรามีแยกต่างหากนี่คือเปิดฟังในรถก็มีสวิตช์แยกต่างหาก
ถ้าเราเปิดข้างนอกล่ะ
เปิดข้างนอกก็คือต้องไปชุดนู้น
อ้าว
ต้องใช้กล่องตัวนู้น
แล้วมันเข้าสัญญาณยังไง
สัญญาณก็ต่อออกมาจากกล่องแล้วก็มาเสียบ
เสียบนี่
ใช่
คุยซับซ้อนมากเลยนะเนี่ย
ซับซ้อนอยู่
แล้วเวลาเราจะเปิดตู้นอกด้วยอ่ะ ตอนเราขับรถอ่ะ
เราก็ต้องยกกล่องนั้นมาวางไว้ในรถ
อ๋อ คือชุดนี้เป็นชุดแค่นี้
ใช่
ชุดแค่ในรถ
ใช่
ฟังในรถ
ในรถใช่
แต่เปิดข้างนอกไม่ได้ยิน
ไม่ได้ยิน
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แยกชุดกัน
ก็คือตัวนี้แยกชุด
ใช่
ชุดนอกเลยเนี่ย
ใช่
สายตัวนี้
ใช่ครับ
คือชุดนอกเลย
ชุดนอกหมดเลย
นึกว่าแต่ ตัวนี้รวมแบบชุดนอกได้ด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
อ๋อถ้าเปิด
เพราะถ้าเกิดต่อรวมกันสัญญาณมันจะดึงกันมันจะมามันเปิดถามว่าเปิดได้ไหมเปิดได้แต่สัญญาณมันจะ
ถ้า
drop ลง
ใช่ใช่ใช่
จะเลยว่าต้องแยก
โอ้โห
ถ้าเกิดเราอยากขับเปิดเราก็ต้องยกกล่องนั้นมาเปิดในรถ
อันนี้เป็นสวิตช์
ไฟอันนี้คือไฟวิ่งไปหาตัวนู้นอันนี้คือ power
power
ใช่พวกนี้สวิตช์
3 ตัว
power หมด
อู้อย่างร้อนเลยอะ power อันนี้คือใช้ไฟรถ
จะมีไฟโชว์ใช่ใช้ไฟรถล้วนๆเลยไฟก็มีแค่ไฟอันนี้ผมมีแค่แบตลูกนึง กับแม็กเวล2ลูกไดเดิมครับ เดี๋ยวดูพอผมสตาร์ทรถนะ ไฟมันจะขึ้นเนี่ย ช่างเปิดสวิตช์เนี่ย เดี๋ยวดูช่างดูไฟมันวิ่งขึ้นเลยนะ ไดเดิมนะ เห็นไหม
อ้าวอ้าว โอ้ โอ้ 12.8 9 10 13แล้ว
มันวิ่งขึ้นเรื่อยๆเนี่ยไดเดิม
โหดูภายในครับ แต่เสียงใช้ได้นะครับฟังแบบ สะอาดหูดีมี mid low 4กลางแหลม เหมือนที่เห็นนั่นแหละ โอ้โห ถึง14ไหมเฮ้ย
ไดเดิม เดิมเดิมเลย ฟอร์ดกับรถรุ่นอื่นๆแต่ฟอร์ดจะชาร์จไฟเร็วกว่า
14
แล้วก็มีฟอร์ดไอตัวอะแดปเตอร์ตัวนั้นเป็นได150 แท้โรงงานเลยดีกว่า
โอ้โห นี่คือชุดข้างในไว้เปิดฟังหวยนะครับ โอ้โห อันนี้หุ้มเองเหรอ
ใช่ครับทำเองหมด
ไฟล่ะ
ไฟก็แทงเองครับตัวนี้มันจะเป็นไฟ step แต่ว่าตอนนี้ผมจะไล่ทำใหม่เก็บข้างในใหม่หมดเลยอันนี้ก็เลยว่าถอดสายออกก่อน
แต่ถ้าปล่อยโล่งอย่างนี้มันก็ดีนะมันไม่ร้อน
มันก็ดีแต่มันไม่สวย
มันไม่สวย
มันต้องมีสีสันเน้นนิดหน่อย
แต่ผมชอบตัวนี้มากเลยอะสายตัวเนี้ย สุดยอดมากเลย แต่เสียงนี่ใช้ได้ แอร์เย็นเจี๊ยบเลย นี่ครับ สวยงาม แค่นี้ก็กระหึ่มครับ ไปตามงาน โคโยตี้ให้โคโยตี้เต้นก็ได้แล้วครับ เย็นนี้เจอกัน ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye สวัสดีครับ